ขายดีต่อเนื่องเลยครับ ถุงมือผ้านะครับผมยก 10 โหล 120 คู่ตะกร้านี้ขายดีมากครับ เพราะว่าเป็นอย่างหนา 7 ขีดนะครับผมที่เลือกได้ ตกคู่ละประมาณ 3 บาทกว่า 4 บาทกว่าต่อคู่เองครับผม ใช้ดีขายดีนำมาบอกต่อกันครับสำหรับถุงมือผ้าตะกร้านี้ ร้านค้าพร้อมจัดส่งเลยครับ ได้ไป 10 โหลแบบนี้เลยนะครับตะกร้านี้คุ้มๆจะซื้อไปใช้เองหรือว่าซื้อไปขายก็โอเคเลยนะครับ ในตะกร้าหนาสุดเขาจะมีตัวสีเทาให้ด้วยนะครับนี่มีให้เลือกบางทีเป็นงานหนักงานที่ต้องใช้กับการคลุกคลีดินนะครับผมที่สกปรกง่ายก็ใช้ตัวสีดำก็ได้ แต่ถ้าเป็นงานที่แบบสะอาดสะอาด ทั่วไปเครื่องมือช่างใช้ในบ้านนะครับป้องกันการกระแทกมือต่างๆ ป้องกันมือนะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับมีจ้ำที่ข้อมือให้ด้วยนะครับผมนี่ป้องกันการหลุดนักนี่การแบบว่าลูดออกไปนะครับผมเยี่ยมมากเลยครับถ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่สกปรกมากสามารถถอดซักได้แบบนี้ด้วยนะโอ้โหโอเคมากเลยนะครับอันนี้ขายยกกันไปเลย 10 โหลนะครับ120 คู่ตะกร้านี้ขายดีมากเลยครับผมกดซื้อกดสั่งกันได้เลยที่ตะกร้าในคลิปนะครับใช้ดีขายดีนำมาบอกต่อกัน ร้านค้าพร้อมจะส่งแล้วก็อันนี้ตรงปกด้วยนะครับ อันนี้รีวิวจากสินค้าที่ใช้งานจริงนะครับผมขอบคุณที่อุดหนุนกันด้วยครับกับร้านค้าตะกร้านี้ถุงมือผ้ายก 10 โหล 120 คู่ครับเยี่ยมเลยครับผมโอ้โหใหญ่แล้วก็หนักดีเหมือนกันนะครับเนี่ย